ฮะถ้าหนูไม่ไม่ไม่ตากแดดก็ประมาณ สองอาทิตย์ได้ลูกอย่าไปตากแดดนะ
ต้องใส่ตู้อ๋อไม่ต้องใส่ตู้เย็นใส่ตู้เย็น
ไม่ไม่ได้จ้ะแต่ตู้เย็นไม่ได้จ้ะ กลัวความชื้น
ไปมือแล้วไปไป อะไรเนี่ย ไปก่อนได้จ้า ต้องไม่ต้องพัก แต่เสียดายของ
เสียดายของ
ตั้งแต่มาริสายังเป็นเด็ก
อ๋อ นานแล้วก็มาถ่ายที่นี่ใช่ไหม ดูพื้นไม้ก็สิก็ลงเงาแน่เลย ก็ดูชั้นบนที่เขาดัดแปลงอะมานัดนะเพราะว่าฝ้ามานัดดูฝ้า นะก็ก็ดัดแปลง แต่ว่ายังอนุรักษ์ของเขาอยู่ อยากรู้กลางคืนมียุงไหมเพราะว่าเขาไม่มีมุ้งลวด
กลางคืนนี่ยุงเยอะไหมคะ
ถ้าหน้าหน้าหนาวมันก็ยัง
ไม่ได้มาลง
อากาศดีนะ
ซื้อไปเลยครับ
ไปซื้อขนม ไปซื้อขนม
อ่าแล้วอยู่ข้างหน้า เจอยังขนม โอกับเออะไรเนี่ย
ว่างแล้ว